ประมาณนี้ค่ะ ค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำข้าวจี่ทาไข่ค่ะ อุ่นข้าวเย็นเสร็จอะค่ะโอ้เจ็บคอสามหน่วยแล้ว ทำดูว่ามันจะได้ไหม ทำยังไงให้ไข่มันติดข้างในแบบว่า ทาไข่เยอะๆค่ะสามลูกก่อนเพื่อเป็นการทดลองนะคะโอเคขอบคุณกระต่ายน้อยนะที่ช่วยบอกคุณนาโอเค น้องที่ช่วยบอก หลานสาวคนสวยคนงามที่ไข่ ก็ทำแบบนี้เนาะราดด้วยนะคะ มันค่อยจะนัวใช่ปะ <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละค่ะ ก่อนอื่นก็ปิดประแดกก่อนมันจะโชยชวนแต่ว่าเราก็อยากทำให้ดูค่ะเดี๋ยวนี้มันเหนียวค่ะโอเค เราจะป้องปั้นหนาขนาดไหน เขาก็บี้บี้ให้มัน เหนียวเหนียวค่ะ ล้างมือแล้วนะคะก็จะทำให้ดูว่าปั้นอย่างนี้มั้ง แล้วก็ หลานบอกว่าปั้นให้มันแน่นๆจะได้ทาไข่ซึมเข้าไปได้เยอะๆเราก็วางลงได้ ไม่มีไม้เลยค่ะ เออเอาเอาแบบนี้ด้วย เอาแน่นๆถ้าอยากได้ก้อนแบบนี้ด้วย ก็จะทำสองแบบโอเค ถ้าไข่ไม่พอค่อยเพิ่มทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะ เขากีเนาะจะเอาอย่างปั้นฉันเนาะใช่ไหมคะปั้นไปเรื่อยๆ <laughs> ทำอย่างกับเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะไม่ใช่นะคะ <laughs> ถามมาเหมือนกันวันก่อนไทยรัฐทำเหมือนกันค่ะ แต่มันจะแบบว่า ไข่มันไม่เข้าเข้าไปข้างในอะทีนี้จะเอาไปย่างในกระทะที่ไม่ต้องใส่น้ำมันโอเค เออ สมบูรณ์แบบเท่าไหร่คะแบบ ข้าวมันเหนียวคักไหม โอ้ย โรยเกลือไหมเนี่ย <laughs> เข้าติดมือค่ะเข้าติดมือ มันก็ยากอยู่นะคะเนี่ยไม่ใช่ไม่ยากนะ <laughs> ขนาดคือโอกี้ชื่ออะไรโอ้ย โรยเสียว โรยทั้งสองข้างนะคะ กระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะสุดยอด การโซพูดแล้วเป็นประโยชน์โอเค เราจะมาทำข้าวกี่ทาไข่กันค่ะ มันบอกว่าต้องจิกข้าวก่อนเพราะว่าเราจะใส่ไข่ ไข่มันจะได้ซึมเข้าเขาเรียกมันเกาลักเกาลักนะ เขาเรียกไม่ค่อยตอนในข้าวกีเราก็หมุน หมุนเพื่อให้มันกลับทางมาทางนี้เราจะมาทามันเยอะเกินให้เราใช้ครั้งเดียวมันจะได้จบครั้งเดียว นี่ ก็ค่อยทาไข่ลงไปในคุณครูบอกมาเขาก็ทำตามคุณครูบอกและสิทธิ์เนี่ยจะลื่นครูเนี่ยบังคับแล้ว โหยเขาเกลือลงไปแล้วสิ ไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันทั่วถึงมันเลยบ่ได้ติ จะไปจุ่มลงในไข่เลยบ่ได้ติจิกไข่ เออจิกเอาให้มันข้าวมันซึมไปในไข่จิกเข้าไข่ซึมไปในข้าว <laughs> พูดผิด <laughs> จิกก่อนจิกก่อน แม่นมาละ โอเคไทยรัฐ เพราะว่าไทยรัฐไม่ได้ถามว่าทาตอนไหนปลาร้า ทามากินเวลาย่างอันเนี้ยนะคะ ได้กินปลาร้ามันจะอร่อยเหรอ ลวงก่อนครูหรือเปล่าไม่รู้อันนี้เขาทำแบบนี้นะ เอาไทยรัฐราดอย่างนี้นะคะถ้าต้องการความนัวของปลาร้านะคะทาไข่ทีนี้มันจะได้แบบว่าทางนั้นจะได้สุกค่อยๆค่อยๆไฟอ่อนๆไปเนาะ กลับให้มันหมด ทาไข่ โอเค จีกให้มันลงไปใน ในข้าวข้างใน ไข่ซึมเข้าไปในข้าวทาแบบ นั้นโอเค มันจะได้อยู่นะ ค่อยใจเย็นๆเอาค่ะ เนี่ยค่อยๆทาแล้วก็จิกหลานบอกว่าจิกให้ไข่มันเข้าไปใน กระตาน้อยบอกให้จิก โอเค จะใส่มัน โอเค เราต้องทายมันทั่วๆแล้วก็ปลาร้านี่โรยในอัน มันนัวคักได้นี่ มันก็จะแซ่บเพราะปลาแดกเขานี่แหละค่ะ มันมีปลาแดกมันก็จะแซ่บ อันนี้ทำแบบ บ้านไทยรัฐไม่ค่อยได้เคยทำอยู่บ้านเราเท่าไหร่นะอันเนี้ย ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแม้แล้วก็ อันแบบนี้นะถ้าเราชอบกินอยู่ ตอนน้อยๆใช่ไหมคะ เขาจะมาปิ้นไข่ได้แบบนี้ค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้อะค่ะแล้วก็ทาอีกเดี๋ยวเราทาไข่ลงไปอีกเราก็ทาลงไปอีกค่ะเข้าไปใน ในข้าวข้างในมันจะได้มีไข่เยอะๆ ข้างๆเราก็ เอ่อเอาข้างๆด้วยโอ้ย ปิ้นก่อนเนาะ พริกข้างๆมันจักน้อย เขาก็ทาทางนี้น้ำมันจะได้ไข่หลายๆนี่ค่ะ เราค่อยๆทำใจเย็นๆนี่ค่ะ จะได้กินแล้วนะคะเนี่ย กินร้อนๆมันจะอร่อยค่ะ กินร้อนๆมันจะแซ่บ คุณครูไทยรัฐ <laughs> ก็มีคุณครูสอนมาคุณครูไทยรัฐก็มาทำต่อให้ดูนะคะเหนียว เนี่ย มันต้องใจเย็นๆมั้ง ไข่มันมันจะแข็งข้างในมันนิ่มนะข้าวมันเหนียวนะคะกินแล้วก็ทำให้ดูด้วยอย่างนี้ค่ะมาทำคุกกี้กิน มาโซ่ไปน้ำมั้งเนี่ย ตอนนี้ไม่ใส่แว่นตาเลย ตรงไหนมันเป็นขาวๆก็ใส่อย่างนี้ค่ะ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มเนาะใส่ปลาร้าลงไปอีกนิดนึง มันจะได้นัวค่ะ หมุนมาอีกข้างหนึ่งไม่ไหม้หรอเว้ยค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ ที่จริงตามตรงนี้ต้องทาอีกเนี่ย นั่นด้วยนะ แต่ความใจเย็นไม่มีแล้วหิวแล้ว <laughs> เห็นแล้วอยากกินนะโอเค เห็นไหมคะ ได้ก็ราดไข่ให้เหลือให้หมด ราดลงไปแล้ว อันตรงนี้นะ ปิดแล้วปิดแล้วมันจะไหม้ เนี่ยอร่อยแล้วนี่ ก็อาจจะไม่ค่อย ที่จริงเราต้องทำให้ดีกว่านี้ค่ะ แต่เอาเถอะได้แค่นี้ละ เดี๋ยวไปโชว์กับอากาศหน้าหนาวเนาะ กี่ข้าวกี่จริงข้างๆเราต้องทำให้มันดีกว่านี้ แต่แล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวหิมะมันตกตัวนี้ โอเครถเมล์ก็เข้ากีไทยรัฐค่ะ บ๊ายบายค่ะ เกาลัด